ดูบรรยากาศหนองสิครับ น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ช่วงก่อน เลยน้ำเหลือหลายปานใด โอ้ ยังเท่าเดิม พอมีโอกาสได้เห็นอยู่ บรรยากาศหนองสิ ช่วงน้ำลด ลดสุดๆ ลดจนไม่เหลือน้ำเอาไว้ทำนาปรัง จนน้ำไหลไปนำคลองส่งน้ำบ่ได้ บรรยากาศนี้ น้ำบกหมดเลย อันนี้กลางๆ หนอง นี่มุมซ้าย แห้งกระแตเลย เหลือแต่คลองหนองสิจริงๆ คลองธรรมชาติเลย คลองจะเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ยาวไปนู่น แล้วก็วนกลับมา คลองเก่าโบราณหนองสิเลย แล้วก็ไปเป็นแอ่งอยู่นู่น ส่วนผมมื้อนี้สิขุดลอก ลอกใหม่